โห moment ตอนที่รู้ว่าได้ที่3นะครับมันสุดยอดอ่ะก็แรกไปก็อยากจะได้เพลงเร็วครับ
ความหมายในคำว่าเกินคาดของเคก็ที่เราหวังไว้มันได้มากกว่าที่หวัง
สิ่งที่เกินคาดก็คือสิ่งที่แบบ ไม่คิดว่าจะทำได้ครับ
ไร AF9 นั่นเองค่ะ
คอนเสิร์ตเนี่ยครั้งแรกของเราวันที่ 27 ตุลานี้
ตอนนี้เราอยู่กันที่วีวิลล่าหัวหิน
ผมถ่ายคนแรกครับ ใช้เวลาเพียง5 ที
ตอนนี้ครับเนื้อตัวเต้นแล้วครับ ตื่นเต้นฮะอยากจะถ่ายแบบเร็วๆครับ
5 3 2 1 ครับ
ยายขอโทษ
สวัสดีครับ ผมไบรท์วิชเวทเอื้อมพลครับ สิ่งที่ประทับใจที่สุดที่ได้เป็น AF9 นะครับ ก็ เหมือนว่าได้ AF9 มาเนี่ยก็คือเป็นนามสกุลที่แบบมีใครๆก็รู้จักอะฮะ ก็คือเป็นศิลปินที่มีคุณภาพด้วยความคิดหรืออะไรในการทำงานต่างๆ ก็คือ มันได้รับมาจาก AF9 ทั้งหมดก็คือความสุดยอดแล้วฮะ
อยากให้ดาวดวงนั้น รู้ว่า
มันเหมือนเสียงไว้ชี้ไปที่ดาวดวงนั้นอยาก
เหมือนไบร์ทถ้าจะหยิบดวงดาวนั้นได้ ดวงนั้นน่ะต้องดวงนั้นน่ะไม่ใช่ดวงอื่นน่ะ
7 8 ปุ่งปุ่ง จด7 8 1 2 3 4 5 6 7 8
โอ้โห moment ตอนที่รู้ว่าได้ที่3นะครับ มันสุดยอดอ่ะก็คือมัน คือไม่ได้คิดไว้เลยครับว่าไบร์ทจะได้ที่3อ่ะก็คือคิดไว้แค่ติด1 ใน 5ก็คือแบบได้ไปเล่นที่ Impact Arena อย่างนี้ก็แบบสุดยอดแล้วอ่ะ คือเป็นความใฝ่ฝันของทุกคนนะครับ
รายชื่อนักล่าฝัน ที่ได้อันดับ ที่ 3 V 5 ครับไร
คือมีไม่กี่คนนะฮะที่แบบได้เล่นที่ Impact อย่างเงี้ยเวทีแบบมันใหญ่มาก แล้วเราดันมาได้เล่นอย่างเงี้ยมันก็สุดยอดจริงๆครับ
ก็เพราะเธอคือคำตอบ ตอบคำถามที่ค้างในใจ ว่าความรักแท้เป็นไง
ที่ได้ที่3ก็คือมันเกินคาดแล้วครับ ไม่คิดว่าจะถึงที่3ด้วยซ้ำ ก็คือเราคิดไว้แค่ที่ติด1 ใน 5อย่างเงี้ยลำดับที่เท่าไหร่ก็คือไม่สำคัญแล้วครับ
อย่าขอบคุณที่เธอมองมาที่ฉัน มองมาที่สายตามองมาถึงหัวใจเธอทำให้ฝันกลายเป็นจริง
Week ที่ไบรท์ ชอบมากที่สุดนะครับก็คือ week ที่ได้ battle กับพี่ซันนี่ฮะ โอ้โหสุดยอด
ผิดบางไปเธอผมไม่ร้องไห้
ฉันไม่แคร์
ที่ไม่ได้ร้องไม่เป็นอะไรไม่ใช่เพราะผมไม่ยอมพ่ายแพ้
เธอนั่นแหละเธอนั่นแหละเธอนั่นแหละที่ไร้ค่า
มันมันมากเลยก็คือเหมือนว่ามีคนคอยรับส่งอารมณ์ด้วยก็คือมันก็ทำให้โชว์ออกมาสนุกแล้วก็ประทับใจผู้คนมากเลยครับ ก็เป็นการเรียนรู้ที่ว่าเพื่อนทำอะไรมาเหมือนเราก็ต้อง balance กับเพื่อนอ่ะก็คือ อย่าไม่เหมือนว่าเป็นการแข่งกันนะครับแต่ว่าทำออกมาให้โชว์ดีที่สุด จุดเด่นของไบร์ทก็คือความมั่นใจบนเวทีนั่นแหละ แล้วก็ ความสนุกที่ได้เล่นบนเวทีที่ได้มอบความสุขให้ทุกๆคนครับ
เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเล บางครั้งขึ้น บางครั้งลง ดวงดียิ่งดีดวงรักช่างมันผมทำที่คิดไว้ให้ เป็น30ลิขิตฟ้า 70ต้องฝ่าฟันต้องสู้ ต้องสู้จึงจะชนะ
ความฝันของไบร์ทก็คือตอนนี้ อยากให้การเปิดตัวซิงเกิลแรกของไบร์ทเนี่ยออกมาให้มันดีที่สุด ก็คือเราจะตั้งใจทำเพลงของเราเนี่ยให้ออกมาดีที่สุดเลยซิงเกิลแรกไบร์ทก็อยากจะได้ เพลงเร็วครับ แล้วก็ ให้มันแบบ อินดี้อินดี้ป๊อปป๊อปหน่อยอะไรอย่างนี้ตามสไตล์ไบร์ทให้มันเข้ากับบุคลิกไบร์ทที่สุด ภาพลักษณ์ของไบร์ทก็น่าจะเป็นแบบผู้ชายที่คิดบวกด้วย แล้วก็มีในความสนุกความสดใสอย่างเงี้ย แล้วก็อยากจะถ่ายทอดไปในบทเพลงด้วยครับ อยากจะให้ทุกๆคนเลยนะครับ มาชม คอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเรา มาชมไบรท์นะ <laughs> วันที่ 27 ตุลาคมนี้ที่ Impact Arena เมืองทองธานีนะฮะ แล้วทุกคนจะมันแน่นอนครับ จะมีแต่ความสุขกลับบ้านอย่างแน่นอนกับคอนเสิร์ตนี้ True AF 9 เกินคาดครับ
ความหมายในคำว่าเกินคาดโอเคก็ที่เราหวังไว้มันได้มากกว่าที่หวัง
สิ่งที่เกินคาดก็คือสิ่งที่แบบ ไม่คิดว่าจะทำได้ครับ
ไบรท์ AF9 นั่นเองค่ะ
คอนเสิร์ตเนี่ยครั้งแรกของเราวันที่ 27 ตุลานี้
ต้องรักวันพักผ่อนไปกับ 7 โครงการ ที่ภูเก็ต หัวหิน พัทยา เขาใหญ่ บ้านวันหยุดเริ่มต้นที่1,500,000ถึง 39 ล้านบาท 12-14 ตุลาคมนี้ในงาน Sand Street Homes for the Holidays Fashion Hall ชั้น 1 สยามพารากอน Let's go!
วันนี้ค่ะ ออมจะมาชวนทุกคนไปร่วมสัมผัสกับเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดสำหรับการสื่อสารไปกับ Ford All New Focus ผ่านทาง Augmented Reality Technology หรือที่เรียกว่า AR Technology ซึ่งจะทำให้สามารถแสดงดิจิตอลมัลติมีเดียบนมือถือของคุณ ง่ายๆ แค่เพียงดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน All New Focus จาก App Store แล้วนำไปสแกนบน marker ของ Ford Focus ใหม่ที่พบได้จากศูนย์บริการ Ford กว่า 100 แห่งทั่วประเทศ หรือสื่อสิ่งพิมพ์ชั้นนำด้วยกล้องในเมนู All New Focus เพื่อ unlock ฟีเจอร์สุดล้ำทั้ง 3 ของ Ford Focus ใหม่ทำให้เราได้เห็นการทำงานของเทคโนโลยีทั้ง 3 บนหน้าจอ iPhone ของคุณ ได้แก่ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Active Park Assist ระบบช่วยเบรกที่ความเร็วต่ำ Active City Stop และระบบสั่งงานด้วยเสียง Sync และมาร่วมลุ้นของรางวัลพิเศษเพียงแค่แชร์ฟีเจอร์ที่ Unlock ได้จาก All New Focus Application ทั้ง 3 อันผ่าน Facebook ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็ไปติดตามได้ที่ www.ford.co.th หรือว่า www.facebook.com/fordfocus ตั้งแต่วันนี้จนถึงเดือนตุลาคมนี้เท่านั้นค่ะ
กล้าปะ ไม่กล้าดิกล้าเปล่าก
ล้าดิ
เปรี้ยว
เปรี้ยวจริงๆ
ใหม่โบตันมิ้นบอร์ดกลิ่นซูเปอร์เลมอนและกลิ่นกีวี
ความหมายของคำว่าเกินคาดในความหมายของหนูนะคะ คือตอนซ้อมหนูทำดีมาก แต่พอขึ้นเวทีแล้วหนูตกบันไดอย่างเงี้ยเกินคาดมากค่ะ
ความหมายในคำว่าเกินคาดโอเคก็ที่เราหวังไว้มันได้มากกว่าที่หวัง
เกินคาดในความหมายของไอนะคะ ก็น่าจะเป็นอะไรที่มันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นทำไมวันนี้ไอสวยขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่เกินคาดก็คือสิ่งที่แบบ ไม่คิดว่าจะทำได้ครับ
ถ้าจะพูดถึงคำว่าเกินคาดนะคะสำหรับเนสเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบ เป๊ะอะ เพราะ AF9 เนี่ยทุกคนมีความเกินคาดหมดในคอนเสิร์ตครั้งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับรายการ True Moment นะคะ วันนี้นะคะเนี่ยก็มีแขกรับเชิญพิเศษมาให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้มารอดูนะคะสำหรับแขกรับเชิญวันนี้คือ แต่แนไร AF9 นั่นเองค่ะ โอ้โห แขกหล่อซะเต็มที่เลยนะคะ มาทำอะไรคะวันนี้
อ้าวแล้วคุณเชิญมาทำไมครับ
ใครเชิญมา อ๋อเหรออ๋อเชิญมาเหรออ๋อช่วงนี้ก็เป็นช่วงการทำเพลงใช่ไหม
อ่าใช่
เนเชื่อว่าท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังเนี่ยกำลังรอที่จะฟังเพลงของไบรท์อยู่ เอาว่าเดี๋ยวเจาะเข้าเลยละกัน เพลงของไบรท์ที่คนเขารอฟังอยู่เนี่ยเป็นแนวไหนคะ
อ่าสำหรับเพลงของไบร์ทนะครับก็
อ่าฮะ
อย่างที่รู้กันก็เป็นแนวประมาณว่า
อ๋อ
ยัง
อ๋อ
<laughs> ก็เป็นแนวอินดี้แล้วก็ป๊อปป๊อปร็อกอะไรอย่างนี้ฮะผสมผสมกัน ฉันรู้ว่าฉันก็แค่ไก่กา อาจธรรมดาไม่ได้ประทับใจสักเท่าไหร ก็ไม่เท่าไร
ฉันรู้ว่าฉันก็แค่พอใช้อาจยังไม่เร้าใจ ให้เธอนั้นเดินข้างกัน
อ๋อแล้วจะมีท่าเต้นแบบว่า เป็นประจำตัวเปล่าฉีกแข้งฉีกขาอย่างเงี้ย
อันนั้นมันอยู่ที่ feel แต่ละดนเอ้ยมันอยู่ที่ feel แต่ละงานครับว่าไปเล่นงานนี้เราจะออกมาท่าไหนมันคาดเดาไม่ได้จริงๆท่าเต้น
เออโอเคค่ะแล้วเนื้อหาของเพลงเนี่ยพอจะบอกได้หรือเปล่าคะว่าเป็นแนวไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ย
เนื้อหาเพลงของไบร์ทก็เป็นแนวบวกนะครับก็ประมาณว่าแบบเฮ้ยรอก่อนนะเราไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะเออแบบอย่าเพิ่ง say no นะ
อ๋อ
เออ
ทีนี้จะบอกว่าเดี๋ยวพอตอนที่เราวิ่งกับดนตรีอ่ะต้องวิ่งยังไง ได้ยินเสียงอะไรเป็นรู้สึกได้กับเสียงอะไร feel ได้กับเสียงอะไรบ้าง
กระเดื่องอะ
อืม
กระเดื่องเหยียบตลอดเลย
เออ feel กับเสียงไหนก็จับเสียงนั้นเป็นหลักเลย
อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อน
อยากจะบอกใครเป็นพิเศษบอกคะมอบให้ใครเพลงเนี้ยแบบเรามีจุดมุ่งหมายอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่า
<laughs>
หัวเราะทำไมคะ
เพลงนี้มอบให้กับนี่แฟนคลับเอ
อ๋อใช่ก็กะจะมอบให้แฟนคลับ
อ อย่าแบบอย่าต่อต้านไบร์ทอย่างนี้เดี๋ยวปวดใจ
ไอ้ยา ไอ้ยาคีออนซะด้วยค่ะท่านผู้ชมขอ sample สักท่อนได้ป่ะคะ
โอเค เอาเป็นท่อนนี้แล้วกันนะฮะมอบให้ทุกคนเลย
เพราะมากเนาะ
ยัง
โอเค
อย่าเพิ่ง say no ใช้เวลาหน่อย อย่าเพิ่งใจร้อน คิดได้ดีดีแม้ไม่ใช่คนที่ perfectly แต่คิดว่าส่วนดีนั้นมีเหลือพอ โอเคโอเค เหลือพอละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาสัมภาษณ์อ่ะเออแล้ว
ทำไม
ไอพิธีกรเนี่ยเป็นไงถึงไหนแล้ว
เอ้า อะไรล่ะอะไรไหน
เพลงอ่ะถึงไหนแล้ว
ว่าทำไมอ่ะก็โอเคแล้วอ่ะ
เอาไหนบอกท่านผู้ชมหน่อยเร็ว
เพลงเหรอ
เออไม่แนวไหนแนวไหน
เพลงของเนก็ จะเป็น แนวป๊อปค่ะเป็นเพลงป๊อปฟังสบายๆแล้วก็จะมีกลิ่น ballad
ไอ้ยาบลาด
ไอ้ยา เอ อนั่นแหละมันน่าฟังตรงนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
อืม
ถือว่าเพราะมาก
เพราะมาก
ภูมิใจไหม
ภูมิใจมากกับผลงานเพลงแรกค่ะ
เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา
งั้นวิธีการร้องอาจจะต้องมีการดึงจังหวะ ช่วย คือเน้นเราอาจจะไม่ต้องตรง
อืม
ตามห้องแบบ100%อาจจะต้องมีการดึงให้มันดูหน่วง
ค่ะ อืม
นิดๆอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
ค่ะ
มันก็จะทำให้มันดูซาบซึ้งมากขึ้นอีกการหนึ่งพอมัน repeat กลับไปท่อนเดิมเราก็จะปรับเปลี่ยนเป็นสไตล์เราคือหมายถึงว่าเป็นปากเราอะเป็นคำเราถ้าเกิดคำเนี้ยเราจะพูดด้วย
ค่ะ
น้ำเสียงยังไง
อืม
ลูกเล่นประมาณไหนอะไรเงี้ยแต่โดยรวมแล้วอาศัยความจริงใจแหละเพลงเนี้ย
ค่ะ
ล้วนๆเลย
ค่ะ
เป็นยังไง แบบตอนอัดอย่างเงี้ยคุณครูว่าไงบ้าง
โอ้โฮคุณครูเขาก็บอกว่าแบบเออเราก็ตีความได้ไม่ยากหรอกเพราะว่าเป็นเพลงแนวบวกเป็นขอบคุณแฟนคลับอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณทุกคนที่คอยให้กำลังใจเวลามาอัดเนี่ยพอนึกถึงเวลาที่พวกเขามาคอยแบบเป็นกำลังใจเนี่ยมันก็จะ
เฮ้ยแฟนคลับอย่างเดียวเหรอ
ยิ้ม เพื่อนๆอะไรอย่างงี้ไงเอออะไรวะเออนั่นแหละ <laughs> โอ้โฮเยอะเนาะนั่นแหละก็เลยแบบยิ้มเวลาอัดเพลงอย่างงี้
อ๋อ <laughs> อ๋อ
ใช่ค่ะมันก็จะแบบไม่ค่อยยากเท่าไร
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งแสงดาวพร่ำไพร ส่องประกายให้ชีวิตฉัน
เดี๋ยวเราจะเข้า Pre Hook นะลูกต่อความรู้สึกมาให้ได้ตอนนี้ timing แบบนี้สวย
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ
แฟนคลับอยากฟังแน่เลยอ่ะ
โอเคได้ได้ได้
อะไรแซมแซมนิดนึง
เดี๋ยว sample นะคะโอเค หนึ่งสองสาม
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกัน และนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอได้แทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้
โอ้ย
เพราะมากใช่ไหม
ฟินเลยฟิน
ไอ้ยา
<laughs>
เราฟังเพลงเกินๆของพวกเราสองคนมาแล้วนะคะ
ใช่ อย่าลืมเข้ามาชมกันเยอะๆนะฮะ คอนเสิร์ตเนี้ยครั้งแรกของเราวันที่ 27 ตุลานี้
ถูกต้อง ของ AF9 กับคอนเสิร์ตที่มีชื่อว่า
ใช่ True
True AF9 เกินคาดนั่นเองค่ะวันที่เท่าไหร่คะไบร์ท
AF9 เกินคาด 27 ตุลาคมนี้ครับ
ที่ Impact Arena เมืองทองธานี
Impact Arena เมืองทองธานีคอนเสิร์ตเนี้ย จะได้เปิดตัวซิงเกิลเป็น 6 เพลงก่อน
อยากจะทราบว่าเพลงไหนเพลงของใคร
ไม่แน่มีเพลงของพวกเราด้วยนะ
อ๋อ
ติดตามดูติดตามดู
แล้วจะ อะไรอ๋อเปล่าไม่มีอะไร
ไม่แน่ก็ 6 เพลงนั้นน่ะ
อ๋อ อ๋อ
อาจจะมีเพลงของเราสองคนด้วย
อ๋อ ใช่เราต้องรอติดตามชม
ต้องไปเดากันต้องไปเดากัน
ถูกต้องไปลุ้นกันค่ะยังไงก็อย่าลืมไปให้กำลังใจพวกเราด้วยนะคะ
ใช่
ขอบคุณค่ะจะเจอกับพวกเราใหม่นะคะกับทาง True Moment ค่ะเวลา สองทุ่มครึ่ง ถึง สามทุ่ม นะคะทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย
Yeah บะบุยบะบุยบะบุยบะบะบุยบะบุยบะบุย
จะไปเป็นดาวโดดเด่นบนฟากฟ้าจะไปค่อยคว้าเอามาดังใจฝัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่วีวิลล่าหัวหิน
ผมถ่ายคนแรกครับ ใช้เวลาเพียง5 นาที
ตอนนี้ครับเนื้อตัวเต้นแล้วครับ ตื่นเต้นฮะอยากจะถ่ายแบบเร็วๆครับ
3 2 1 ครับ
พี่ไอ้ขอโทษ
When I see your face, there's not a thing that I will change. 'Cause you're amazing, just the way you are. When you smile,
When you smile,
stop
can stay for a while.
'Cause you're amazing,
Amazing,
just the way you are.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่กันที่วีวิลล่าหัวหิน
เรากำลังมาถ่ายปกอัลบั้มของพวกเรากันนะคะ กับอัลบั้มแรกในชีวิตของพวกเราทั้ง 12 คน ตอนนี้นะคะ คิวแรกเลยหลังจากแต่งหน้าทำผมเสร็จแล้วนะคะ ก็ มีหลายคนที่ยังแต่งอยู่อย่างไอ้เนี่ยยังแต่งไม่เสร็จ แต่ว่าคนที่ถ่ายอยู่คนแรกเลยก็คือ V1 ค่ะ โซ่นั่นเอง
ผมถ่ายคนแรกครับ ใช้เวลาเพียง5 นาทีถ่ายเสร็จ ดูสิครับมืออาชีพขนาดไหน ก็น่าจะรู้นะครับว่า การที่จะมาเป็น AF ไม่ใช่ง่ายๆครับ ต้องมีความสามารถท่วมท้นอย่างผม โอเคนะครับ ขอบคุณครับ มือขวาเท้าเอวฮะ สูงสูงเลยเท้าเอวสูงสูงเลย ดีมาก โอเคนะหนึ่งสอง ดีครับ
ตอนนี้ครับเนื้อตัวเต้นแล้วครับ ตื่นเต้นฮะอยากจะถ่ายแบบเร็วๆครับ โอ้โหเขาเปิดเพลงบิ้วเลยฮะ ดูสเต็ปขาผม เดี๋ยวทุกคนได้เห็นแฟชั่นผมแน่ มาติดตามผมด้วยนะครับ
2 9เลยครับ หนึ่งสอง
สำหรับการถ่ายแบบชุดแรก V1-6 ก็ผ่านไปแล้วนะครับ พวกนี้เนี่ยมือสมัครเล่นนะ พวก ธรรมดา เดี๋ยวชุดต่อไปเจอของจริง โมเดลจริงๆครับแน่นอน เจอแน่นอนครับผม
ติดตามดูพวกเราเลยนะคะใน True Moments yeah
หนึ่งสอง โอเคครับหนึ่งสอง
ตอนนี้นะคะพี่ซันนี่ก็กำลังจะเริ่มถ่ายแล้ว ก่อนที่เขาจะถ่ายเนี่ยเขาบอกเอาไว้ว่าเขาเป็นซูเปอร์สตาร์เขาขอถ่ายหลายช็อตนิดนึง พวกที่ถ่ายเร็วๆเนี่ยคือแบบว่าไม่ใช่มืออาชีพ อยากจะดูจริงๆเลยว่าเขาจะถ่ายสักกี่ช็อตแล้วจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าดูจากการแต่งตัวแล้วเนี่ยช่วยมากจริงๆ เพราะว่าพี่ซันนี่เป็นคนที่ธรรมดา แล้วก็เขาไม่มีอะไรน่าดูใช่ไหมคะ พี่เขาเลยต้องจัดเสื้อผ้ามาแบบเต็มๆให้แบบนี้ ก็อยากจะรู้ว่าที่เขาพูดเอาไว้จะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวต้องคอยดูกัน
นั่นแหละดีมากหนึ่งสอง โอเคหนึ่งสอง ดีครับ อีกรูปนะหนึ่งสอง
ตาจุกปากขึ้นมา เอออย่างเงี้ยแหละกำลังงามเลย
ตอนนี้นะคะแคทก็มาเปลี่ยนอีกชุดหนึ่งเพื่อไปถ่าย แต่เกิดเหตุขัดข้องเล็กน้อย หน้าผากมันเป็นรอย headband ทำยังไงดีอะ แย่แล้วมันสวยไหมเนี่ย ไม่เป็นไรแค่สวยอยู่แล้ว รอยแค่นี้ไม่ทำให้ความสวยลดลง โอเค
Twisting round on a carousel, this beat's too much to stop. One second I'm thinking.
คือเป็นให้เราพูดคุยกันแล้วก็เก็บภาพสวยๆ
อะไรอย่างงี้
ใช่ไม่มีโพสต์ต้องแบบเก็บภาพเราเคลื่อนไหวเขาก็เก็บภาพไปเรื่อยๆ ก็ประมาณแบบเพื่อนรักสนิทกันคุยกันจะชวนกันออกไปเล่นน้ำ
ปาร์ตี้สาวๆเบาๆอะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะมันก็สนุกดีค่ะ แต่ว่าก็แอบเขินๆบ้างเพราะว่า
เพราะเราไม่เคยคุยกันแบบ <laughs>
เราไม่เคยแบบเฮ้ยยังไงเล่นกีตาร์เพี้ยนใส่กันไม่เคย ปกติเล่นตรงคีย์ตลอด <laughs> ไปละเดี๋ยวไปคุยกับคนอื่นต่อไปแล้วพวกเราไปแล้วค่ะโอ้ย ทำร้ายกันนี่
Now it's like I'm on a mission, headed everywhere.
And if it takes a little long and it feels
เมื่อกี้นะเว้ยพี่ไปถ่าย VTR มาเว้ย
แล้ว
ในฉากของพี่เนี่ยคือต้องพูดด้วยเชิญชวนได้ในที่สำคัญเนี่ยฉากมันต้องกินเว้ย พี่ happy กับฉากนี้มาก <laughs> พี่ happy กับฉากนี้มาก คือพี่เป๊กก็ถามว่าอยู่บ้านชอบทำอะไรพี่ก็ตอบว่ากิน เพราะฉะนั้นก็เลยแบบเมื่อกี้ก็เลยกินจริงถ้าไม่งั้นเดี๋ยว acting จะไม่สมจริง พี่ก็เลยมานั่งกิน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 ใช่แล้วก็อืดตอนนี้เลย เอาไว้เป็นว่าตรงนี้พี่ว่ามันสบายดีกว่ายังไม่ได้ถ่าย VTR ใช่ไหมขอให้โชคดีราตรีสวัสดิ์สวัสดีลาก่อนเฮ้ย และตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่ทะเล เรากำลังเหยียบหาดทราย อันนุ่มเท้าของเรานะครับผมเราอยู่ที่หัวหินแล้วตอนนี้เราทำอะไรครับน้องแคท
ตอนนี้เราถ่ายรูปอยู่นะคะเป็น snapshot นะ
เพื่อที่จะเก็บภาพไปลงอะไรเอ่ย
ไม่บอก
จริงอ่ะ
จริง
จริงเหรอ
ในอัลบั้มบอกเลยก็แล้วกัน ถ้าไม่บอกแล้วเขาจะซื้อเราไหม
ใช่
ไม่ค่อยได้มาทะเลครับนานๆทีก็ได้มาวันนี้เป็นงานแรกเลยครับที่แบบ มาถ่ายพวกแฟชั่นอะไรที่ทะเล
ที่ทะเลอ่ะ
ถ่ายพกอัลบั้ม
พกอัลบั้ม
ถ่ายพกอัลบั้มมันสุดยอดที่แบบโอ้โหถ่ายที่ทะเล
ถูกต้องนะ
ไว้นิดนึง moment ถ้าคุณไม่อยากพลาด moment เด็ดๆของพวกเรานะคะเชิญติดตามที่ True Moments
Yeah
3 2 1ครับ
วันเนี้ยมันจะไม่ใช่ลักษณะที่ว่าคุณครูป้อนว่าคุณจะต้อง 1 2 3 4 5 แบบนี้แล้วคุณโชว์แบบนี้แล้วอะไรเงี้ยพวกพี่ดีไซน์ภาพรวมของโชว์ว่าแบบนี้ แต่ว่าเนื้อในในแต่ละโชว์อ่ะพวกเราต้องมีส่วนร่วมในการที่เราจะ ดีไซน์ไม่ว่า อะไร
คุยกันเรื่องคอนเสิร์ตเนาะแล้วก็อยู่ดีก็เกิดเหตุการณ์
เป็นการไม่คาดฝัน
ใช่ เป็นการเล่นละครตบตากันสุดฤทธิ์แล้วเราก็แบบตกใจกันมาก
ครับนึกว่าเกิดมรสุมชีวิตอะไรแถวนี้หรือเปล่า
แต่ว่าเดินเข้ามาเป็นเค้กวันเกิดโอ้ยดีใจมาก
ซึ่งความจริงมี2ก้อนแต่อีกก้อนหนึ่งเรียบร้อยแล้วแน่นอนครับผม
สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวไปพักผ่อนและ
เพราะนี่ดึกมากแล้วจริงๆแล้วก็เหลือเค้กอีกหนึ่งก้อนที่ต้องรับผิดชอบนะฮะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับเพื่อนๆชาว True Moments แล้วเจอกันใหม่โยโย่
และขอเตือนสำหรับ moment ที่คุณไม่ควรพลาด คุณสามารถติดตามได้ที่ True Moments ค่ะ
แต่วันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วครับ ผมคิดแต่บวกบวกครับเพราะครูสอนให้บวกบวกบวกเข้าไว้ครับที่สำคัญนะอย่าไป go inter ครับที่เกาหลีมันต้องมีแน่นอนครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่โซ่ครับ
ก็วันนี้นะครับมาอัดเสียงเป็นครั้งแรกในชีวิตสำหรับซิงเกิลแรกของผม
อย่ามาแอบดูนะ นี่มันไม่ใช่ในบ้าน AF แล้วนะ
ต่อไปผมจะ go inter ไปเกาหลีครับ โอเค
น่าเอาเรื่องอ่ะโอเคนะ เพิ่งลงจากมอไซค์
จะมาต้องการสมบัติคืนค่ะ คือหนูคงจะทำใจไม่ได้แน่ๆถ้าหากว่าเพื่อนมาแล้วหนูไม่ได้มาอะไร